เซน เราก็มาแบ่งครึ่ง
อย่างละ 30
เอว 30 ลูกก็ 30 ดูกเลยบาดนี่แม่นครับ ดูกก็สำคัญ ดูกก็ต้องเอาเมตร 80 เท่ากัน ดูกเมตร 80 เท่ากัน ข้างในกว้าง ข้างในสั้น เฮาก็เอาวิธีแบบนี้ครับ ง่ายๆ เลย เนี่ยครับ
วัดเลย
วัดจากดูกกลางเนี่ย มาหาเชือกเนี่ย สมมติว่าแล้วมันเหลือยังอีกขั้นตอน คือทำเครากับสนู
เฮ็ดเครากับบาลานซ์หัว
นั่นแหละ ให้มันตรงให้ได้ ให้มันขึ้นให้ได้ ให้มันบาลานซ์ให้ได้ นั่นแหละคือขั้นตอนสำคัญที่สุดคือการ
พี่น้อง บัดนี้ตามคำเรียกร้องของ FC ว่าอยากให้พี่แอดวาดรูปให้เบิ่งนำว่าซั่น แนะนำสูตรว่าวสองห้องเมตร 80
เมตร 80 ครับ ก็ยินดีครับที่จะได้แชร์ประสบการณ์แล้วก็ความรู้ให้มันสืบทอดไปนะครับ ว่าว่าวสองห้องหรือว่าวอีกุดนี่ ผมถามว่าเฮ็ดยากบ่ยากครับ ถามว่าเฮ็ดง่ายบ่ง่าย อันนี้คือสูตร 80 นะครับผมจะให้ดูคร่าวๆ
สูตร 80
ว่า สมมตินี่เมตร 80 เนี่ย นี่คือกงมันนะครับ อันนี้บน อันนี้ล่างแม่นบ่ครับ เราต้องหาศูนย์กลางให้ได้ คือต้องแบ่ง 90 ล่างบนแบ่ง 90
แบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง ลูกว่าจะเอาอันยาวปานใดจังสิสมดุลกับแม่ แม่เมตร 80 ลูกมันก็ต้อง 90 เซนครับ เอาครึ่งหนึ่งของแม่มัน เอาครึ่งหนึ่งของแม่มัน กะ นี่ครับ มันจะได้ออกมาประมาณนี้ แต่ผมจะบอกว่ายืดเท่าไหร่และสูตรเท่าไหร่เท่าไหร่ นี่คือให้ดูว่านี่คือมันเป็นโครงมาที่สูตรผมจะบอกนะครับ สมมติโครงล่างโครงบนแบ่งครึ่ง 90 ทีเนี้ยเริ่มแรกอะดูกเลยบาดนี่แม่นครับ ดูกก็สำคัญ ดูกก็ต้องเอาเมตร 80 เท่ากัน ดูกเมตร 80 เท่ากัน ทีเนี้ยเราจะแบ่งจังใดถึงสิเป็นสูตร เอาง่ายๆ เมตร 80 นี่มันมีอยู่ 60 60 แล้วเมตร 80 ผมสิเอาง่ายๆ 60 แรก หัวกับตีนตั้งเนี่ย นี่มันจะแบ่งคนละ 30
เอาอย่างละ 60
มัน 60 60 มันเมตร 80 เออ 60 60 แล้วเอา 60 ตัวนั้นมาแบ่งครึ่ง เอามาไว้หัว 30
ได้ 30
เอามาไว้ตีนอีก 30 นี่คือ 60 แล้ว ทีเนี้ยแม่มันบัดเนี่ย เราก็มายืด 60 ยืด 60 เด้อแม่มัน ยืด 60
สมมุติหัวนั่น 30 เซนแล้ว
คือดูกเนี่ยเมตร 80 คือผมอธิบายง่ายว่าคือเราเมตร 80 หาร 3 มันจะได้ 60 60 แต่เอา 60 อันหนึ่งน่ะ มาแบ่งครึ่ง มันจะได้คนละ 30
คนละ 30 เซน
คนละ 30 เซน เนี่ย แบ่งไว้เลย นี่คือยกไว้เลยนี่ตัวนี้ จุดๆ ทีเนี้ยแม่มันเนี่ย เราแบ่งครึ่งแล้ว 90 เราก็ยืดมา 60 เซนพอ
โอ้
60 เซน
ยืดลงมา 60 เซน
60 เซนเนี่ย 60 เซนเนี่ย จากนี่มานี่ 60 เซน ทีเนี้ย เอวกับลูกเลย เอวก็คือกันอีก 60 เซนครับ เอวกับลูกนี่ 60 เซน
ก็มาแบ่งครึ่งอีกบ่
60 เซนเราก็มาแบ่งครึ่ง
อย่างละ 30
เอว 30 ลูกก็ 30 เนี่ย นี่ครับ 30 มันจะเมตร 80 พอดีนะครับ นี่คือสูตรเมตร ไอ้สูตรเมตร 80 เนี่ย มันจะลงตัวเลย ที่ว่าเอวเนี่ยจะเอาแบบสมมติ จะเอาให้เอวน้อย เอวกิ่วแบบใดก็อยู่ที่ท่านเลือกว่าจะเอาแบบใดแต่สูตรของผมเนี่ยจะเอวนี่คือ
เนาะ
จะแยกกลางนี่ 20 ก็แบ่งครึ่งข้างละ 10
โอ้
ไอ้ตัวนี้ข้างละ 5 เนี่ย ผมจะแบ่งแบบเนี้ย อันนี้เหมือนกัน นี่ก็ 5 5 มันนี่ก็ตีนตั้งนี่ก็ 20 เซน
โอ้
ก็จะแบ่งครึ่ง ดึงมาใส่ อันนี้คือว่าแล้วแต่ผู้มักเอวมันแบบใดครับ แค่ให้ เพราะว่าเอวนี่ก็บ่มีผลครับ อยู่ที่เนี่ย หัวใจหลักคือตัวเนี้ย ตัวแม่มันเนี่ย แม่มัน มันเฮาสิฮู้จังได๋ว่า หัวใจหลักนี่เฮ็ดจังได๋มันจังสิขึ้น มันจังสิเที่ยง แล้วก็บ่เป๋หน้าเป๋หลัง
เพื่อให้เห็นภาพเนาะ
นี่เพื่อให้เห็นภาพ ทีเนี้ยผมสิบอกว่าต้องเฮ็ดแบบใด เหลาแบบใดนะครับ
เพื่อให้เห็นภาพจริงบัด
ครับ
ตัวนี้เพิ่นวาดรูปให้เบิ่งคร่าวๆ
นี่วาดรูปให้คร่าวๆครับ ทีเนี้ย เนี่ย สมมติว่า
นี่คือกรงเฮาเหลาแล้วนี่
นี่ผมเหลาเสร็จแล้วเนี่ย ผมจะสาธิตให้ดูว่าเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิเท่ากันปีกล่างปีกบน เราเหลาเสร็จแล้ว เนี่ยครับ เห็นบ่ เนี่ย มันจะไปอันเดียวกันเลย ทีเนี้ย พอเฮาได้เหลาเสมอปุ๊บ เฮาก็มาผูกหู ผูกหู
บาดนี้ ลูกก็แบ่งจั่งใด๋ก็เพียด สมมุติว่าคันกรงตัวนี้เอาซะเมตร 80 นี่
เมตร 80
ก็แบ่งครึ่งมาเท่าใดมันจั่งมาเหลาสโลปหั่นนะ
อ๋อ ทีเนี้ยเฮาสิฮู้จั่งใด๋ว่าอยู่ได้ปีกไปได้ตอนเนี้ย เนี่ย เฮาแบ่งครึ่งครับนี่
สมมุติแบ่งครึ่งกลางได้แล้วนี่
90 นี่ 90 เรามาแบ่ง เฮามาแบ่ง
แบ่งครึ่งอีก
40 50 ก็ได้ หรือจะเอา 45 45 ก็ได้
แล้วจะมาค่อยเหลาสโลปลงไป
แล้วค่อยเหลาสโลปเอา สโลปไปเนี่ย เหลาเหมือนคันเบ็ดนะครับ
เออ แบบคันเบ็ด
เหมือนคันเบ็ด มันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย อ่อนหรือแข็งอยู่ที่เฮากำกับเอาตั้งแต่เริ่มแรกว่า สมมุติว่าจะเอาอ่อนก็ให้สองอันเนี่ยมันอ่อนเท่ากัน จะเอาแข็งก็ต้องแข็งเท่ากัน ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ก็ต้องแข็งเท่ากัน อ่อนเท่ากัน เรียกว่าเสมอแบบนี้ เหลาแบบ ลูกก็เหมือนกันนะครับ ลูกนี่ก็ต้อง 90 ก็แบ่งครึ่งเหมือนกันเนี่ย มันจะแบ่งครึ่ง แล้วแต่เขาจะแบ่งเอาว่า สมมติว่า 90 เอา 45 45 ก็ได้ นี่แบ่งครึ่ง คือมันแล้วแต่เฮามัก เพราะว่ารูปทรงว่าวนั่นมันจะขึ้นอยู่กับเฮาที่จินตนาการว่า จะเอาปีกมน ปีกแหลม เอาแบบกลมเม็ดข้าว หรือว่า
เม็ดแตง
เหลี่ยมเม็ดแตง มันได้หมดนะครับ มันได้เบิด
บาดนี้เอาตัวขึ้นโครงแล้วดูเพียด บาดมาให้เบิ่งบาด
ทีเนี้ยผมจะอธิบายให้ฟังว่า นี่คือขั้นตอนเหลาแบบมันตรงมันเที่ยงมันเสมอแหละ ตอนมาขึ้นโครงมันนะครับ ผมจะบอกว่ามันเป็นหยังมันคือเสมอกัน
ตอนมาขึ้นโครงนี่ก็สิซ้ำได้แบบรูปที่เฮาวาดไปเนาะ
นี่ครับ เนี่ยพอขึ้นโครงเสร็จเห็นบ่นี่ครับ เนี่ยมันแทบสิบ่ได้ไปแต่งอีกเลย ถ้าผิดพลาดกันนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าบ่เป็นปัญหาครับ ขอแต่ว่าทีเนี้ยพอเราขึงปุ๊บ เราก็ล็อกเลยครับ เนี่ยอย่างที่ผมบอกบล็อกล็อกไว้เลย ใจเย็น
ตัวนี้แบบขึ้นแล้วเนาะ
เนี่ย เฮาเหลาแบบได้แล้ว เฮาก็ขึ้นเลยครับ ขึ้นรูปเลย
มันก็สิออกมาลงโตเนาะ สวยงาม
ประมาณเนี่ย เนี่ยครับนี่ 20 ข้างละ 10 55 เนี่ย ผมเนี่ย สูตรของผมนี่เมตร 80 เพราะว่าตัวเนี้ยบ่เป็นหยังครับ แล้วแต่เฮาสิดีไซน์เอา สิเอาเอวใหญ่เอวน้อยก็ได้
สำคัญอยู่ที่แม่เนาะ
สำคัญอยู่ที่เนี่ยแม่มันนี่คือให้มันอ่อนแข็งเท่ากัน
นี่คือเสร็จไปแล้วขั้นตอนนี่
เสร็จแล้วครับ ขั้นตอนนี้เฮาล็อกแล้ว เพราะว่านี่คือขั้นตอนแบบเกือบสุดท้ายแล้วครับ ที่ขึ้นโครงว่าวนะ
โอ้
เฮาสิฮู้ว่าว่าวเนี่ยเที่ยงบ่เที่ยง ตรงบ่ตรง ว่าข้างในกว้างข้างในสั้น เฮาก็เอาวิธีแบบนี้ครับ ง่ายๆเลย เนี่ยครับ
วัดเลย
วัดจากดูกลางเนี่ย มาหาเชือกเนี่ย สมมติว่านี่ 82 ผมว่าได้ 82 ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ก็ต้อง 82 เท่ากัน เราเอาหูเชือกนี่เป็นเกณฑ์ครับ เล่นคร่าวๆ นิดๆหน่อยๆ ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าอยู่ที่ตัวเนี้ยเนี่ย ถ้าอ่อนแข็งเท่ากันน่ะ ว่าวน่าจะไปตรงครับ ตรงเลย หูนี่บ่มีผลบ่เท่าใดครับ ขอแต่ว่าอย่าให้เชือกตัวนั้นขาดก็พอ
บัดเทื่อนี่เฮายามสิหยอดกาวเฮาจั่งบิดกง
บาดเนี่ยคือมันได้อันกึ่งกลางแล้ว เฮาสมดุลแล้วว่าปุ๊บ เฮาก็เอากาวหยอดเลยครับ กาวร้อนเด้อครับเด้อ หยอด หยอดลงนี่เนี่ย หยอดเพื่อให้มันแน่น เพื่อให้มันแน่น แต่ว่าก่อนสิหยอด ผมจะบอกสูตรว่าเป็นหยังว่าวคือให้ปีกมันเชิด ก่อนสิหยอดกาวเนี่ย เฮาบิดก่อนครับ บิด ปีกบนเนี่ย บิดขึ้นอย่างเงี้ย บิดแล้วก็หยอดกาว
หยอดกาว
จนกว่ามันแห้ง จนกว่ามันหยุดแล้ว
เฮาจั่งวางเนาะ
จั่งวาง อันล่างกันครับ หยอดกาวตรงเนี้ย แล้วก็บิดลงตัวเนี้ย พอมันแห้งปุ๊บ ล็อกเหมือนกันเลยครับนี่ ล็อกเหมือนกัน แล้วก็บิดแบบเดียวกัน อันบนบิดลง อันล่างบิดขึ้น มันจะได้ปีกว่าวที่มันแอ่น อันนี้ผมบ่ได้ล็อกนะ เพราะว่าผมแค่สาธิตให้เบิ่งว่าผมบ่ได้ล็อก ปีกว่าวนี่มันจะแอ่นเหมือน เขาเรียกว่าเหมือนปีกพญาครุฑ จะแอ่นแบบนั้นเลย เพราะว่าเวลา
แบบรับลมเนาะ
ไปโต้ลมแหละ มันเหมือนว่ามันแอ่นอก รับลมเลยนะครับ คือเสร็จขั้นตอนนะครับ คือจบเลย นี่ล็อกแหละ
ที่เหลือก็ไปตาบเอาโลด
เอาไปตาบ เอาไปปิดเอา
ตามความสวยงามไผมันโลดเนาะ
ตาบไปปิด ว่าเนี่ย คือเสร็จแล้ว มันเหลือยังอีกขั้นตอน คือทำเครากับสนู
เฮ็ดเครากับบาลานซ์หัว
นั่นแหละ ให้มันตรงให้ได้ ให้มันขึ้นให้ได้ ให้มันบาลานซ์ให้ได้ นั่นแหละคือขั้นตอนสำคัญที่สุดคือกันครับ
เดี๋ยวคลิปต่อไปเฮาจั่งมาเฮ็ดเนาะ
แม่น แม่นครับ
การตาบ การบาลานซ์หัว การเฮ็ดเครา
การแบบตวงดูว่าเฮ็ดจะได้เฮาจั่งสิบ่ให้มันพลาดน้อยที่สุดอะ เพราะว่าว่าวนี่อย่าลืมว่าถ้าขึ้นไปแล้วโอกาสพลาดนี่ ถ้ามันบาลานซ์บ่ได้ มันลงมานี่ มันจะสามารถหักได้ตลอด เพราะว่ามันคือไม้ไผ่ครับ
แม่นแหละ
เฮาบ่สามารถการันตีได้เนาะ เพราะว่าลมนะครับ ถ้าติดตามเบิ่ง EP ต่อไปเนาะครับ
เนาะ
เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้เบิ่งอีกว่าเป็นจั่งใด ขอบคุณครับ นับ